โอ้นิโคลา โอ้ลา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 
ครัวครอบครัว
ปาโต
อนุโมทนา
C'est bien, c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 'est
ดอกไม้ ธูปเทียนใส่พญานาคเด้อ
อ่ะ C'est bien เด้อ
อนุโมทนาสาธุการ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอา เป็นที่ระลึกเด้อ
อายุ
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไหนครับ ผมตามอยู่นะเนี่ย เอาอะไรกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กนะฮะ ไงปรับเสียงหน่อยสิ อะไรมันกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊ก
เทวดาเทวดาร้องใจอนุโมทนาสาธุการ ดอกไม้ธูปเทียนใส่พญานาคเด้อเจริญสุขเจริญใสอยู่ดีกินดี
บอกไว้ไว้เด้อฝนสิตกแล้ว
ไปดีมาดีเจริญสุขเจริญใสเทวดาเพิ่นเอาความอบอุ่นมาให้มาฝาก โชคดี
ผู้สาว
ครับอยู่ดีมีแฮงกันทุกคน ไปดีมาดีอยู่ดีมีแฮง
อธิษฐานเด้อ
Que le bonheur, la bonne santé, bonne réussite.
เอา สาธุ สาธุ สาธุสาธุสาธ
La vie
ุ
merci professionnelle โชคดี ไปดีมาดีอยู่ดี
เขียนมาบอกว่าพญานาคใส่เงิน
ขาดปิ้นน่ะนะ
ฮะบ่มีบางเฮ็ดจังได
สบายดีเอ้ย
สบายดี
บ่เห็นโดนแล้วเจ้าหั่น
เออเป็นคนลาวเหรอเด้บัดนี้
บ่อ่ะสมัยก่อนเป็นเวียดวะ
บ่สมัยแต่ก่อนเป็นฝรั่ง บ่เป็นเวียดเป็นฝรั่ง
อ่าเว้าม่วน ไปย่างไปถิ่มซะซื้อใหม่แน่เงินก็มีแหละ เก็บไว้ยังเลย
แม่ครัวใส่ก่อน ดอกไม้ธูปเทียนเจริญสุขเจริญใส อยู่ดีกินดีผู้ใดเอาแสงแดดมาขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
เพิ่นมาแต่ไกลพี่น้องมีลูกเพิ่นเด้อ
โชคดีสงสัยมันผู้ใส่เสื้อสีเหลืองเอาแสงแดดมา
หันหน้ามาเด้อเด้อ
เหลืองเออเออ อยู่เย็นเป็นสุขเด้อพ่อตู้เจริญสุขเจริญใส กินดีไปดีมาดีโชคดี สบายดีสบายดีอยู่ดีมีแฮงสบายดี
เอ้ยหันหน้ามาแน่
สบายดี
เลือกตานะ
โชคดีเจริญสุขเจริญใส
เออหูอยู่เอาเอาเป็นตาบ่เอ้ยเอาเป็นตาดำบ่
เออ
บ่าวน้อย
จะเป็นเพิ่นคำหู้ผู้นี้
บ่าวน้อย
เจริญสุขเจริญใสไปดีมาดีอยู่ดีกินดี
อยู่ดีกินดี
อยู่ดีกินดีไปดีมาดีโชคดี เป็นเศรษฐี
ได้เมียดี
เอาดอกไม้ธูปเทียนใส่นี่เลยไปรัดใส่อยู่พุ่นก็ได้
ได้เมียดีคือเหมือนมีคุณแม่
ผัวดีเหมือนมีคุณแม่
ได้เมียดีก็มีความสุข
แม่บ่เอื้อย
ใส่ทุกคนเด้อ
ได้เมียดีเหมือนมีคุณแม่
ใช่จะได้แถว
เอ้าพ่อเฒ่าเขาพาน ไปไว้ไว้แม่ล่ะนี่ยัดเขานี่ยัดเขานี่ยัดเขานี่ เขานี่ก็ได้ขอเพิ่นนี่ก็ได้ เออ ขอแน่เออเอา ขอแน่อีต้นแน่ผู้เฒ่าฮะ แต่ใส่ใส่บาทละเศร้าปีเท่านึง
สาธุดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุข
เต็มแล้วห้องรถเต็มเต็มแล้วห้องรถ
ฮัลโหล มาแม่ลาลาบัน เอาแย่เข้าไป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  มาสาวสีฟ้านี่งามเนาะ
อากาศดีเนาะ
เปลี่ยน เปลี่ยนกระตาย
นมัสการอาจารย์เทพ
หน่อยสันมังเล่าตัวนี่ สมหอนแท้
หัวชัวเหงื่อแตกไว้เบิ่ง
บ้าทุก
ได้ฮ้อนดอกอันนั้น
สมหอนแท้สมหอนแท้ ฮ้อนจริง
ฮ้อน ฮ้อนจริง
ๆฮ้อนจริงๆ ใหม่เลย เย็น
สำคัญเราในข้อ
หายขน่อยมาแต่ปารีเดียวนี่นี่นี่โดย
อ้าวหันหน้ามาหน่อยจ้า โอ้ยมาอยู่กลางคักแท้บัดนี้ Mademoiselle Merci. ยิ้มหน่อยหนึ่ง Toujours, hein? Bah, il faut mettre derrière là-bas. Derrière. Là-bas.
Mais c'est bon.
ใจเย็นใจเย็นใส่บาตรใส่บาตร
ไม่ได้มาตั้งข้างหลังก่อน
เออ
อันนี้มาจากแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ มาทำบุญถึงนี่เลย มาทำบุญถึงนี่แฟรงก์เฟิร์ตมาจากแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ
สวัสดีครับเอาแม่มาไหม
มา
อยู่ไหน
อยู่ข้างในอยู่
โอเค สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
เอาเด้อพี่น้องเอ๋ย